ทีมใดจะเป็นแชมป์โลกปีนี้ฮะ
ปีนี้นะครับฟุตบอลโลก 2018 ถือว่า ทายากนะครับ คือมันมีความสูสีมาก มันไม่มีใครโดดเด่น เฉพาะเลยนะครับ แต่ละทีมเนี่ยมีจุดแข็งจุดอ่อนไม่เหมือนกัน แต่ทีมนั้นเต็งๆต้นๆนะครับ ระดับ 4-5 ทีมแรกก็ต้องเป็นพวกสเปนเยอรมัน บราซิลอาร์เจนตินา แล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ คืออังกฤษในใจผมเชียร์นะ แต่ผมคิดว่าวาสนาคงไม่ถึง เพราะว่าความ ตัวที่เป็นตัวตัดสินเกมมันมีน้อยนะครับ คือถ้ามองมาตอนนี้ผมคิดว่าเยอรมันแข็งแกร่งมาก อาจจะมีปัญหาอะไรบ้างนะ แต่ความแข็งแกร่งแล้วก็ความเก๋าของ สเปนนะครับสองทีมเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสเพราะอย่างบราซิลเนี่ยดูหวือหวาก็จริงแต่ว่ามันเปราะบางในเกมรับนะครับ ถ้าจะให้ผมฟันธงชี้ขาดตอนนี้ ผมคงมองมาที่เยอรมันนะแต่ผมไม่ได้เชียร์เยอรมันนะแต่ผมมองเรื่องความแข็งแกร่ง แล้วก็มาตรฐานเขาค่อนข้างจะสูง น่าจะเป็นโอกาส ที่มีเป็นไปได้สูงที่ว่าเยอรมันจะป้องกันแชมป์ได้ครับ
โลกครั้งนี้คิดว่าเยอรมันก็ยังเขาถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็หลายคนพูดว่าการป้องกันแชมป์มันค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าเยอรมันก็เป็นชาติที่ค่อนข้างจะมีความพร้อมในทุกๆด้านนะครับเรื่องของระบบทีมประสบการณ์แน่นอนนะแล้วก็โยคิมเลิฟก็เป็นโค้ชที่เก่ง ก็เชื่อว่าเป็น1ใน4มีเยอรมันอาจจะเป็นบราซิลฝรั่งเศสอาร์เจนตินากับสเปนอาจจะสอดแทรกเข้ามานะแต่สุดท้ายก็อยากจะ คิดว่าเยอรมันนั้นเป็นชาติแรกที่เป็นแชมป์ที่อเมริกาใต้ ก็น่าจะเป็นชาติแรกในยุคใหม่นะฮะที่ป้องกันแชมป์ได้นะเยอรมันแล้วกันครับ
วันนี้ก็เป็นการประกาศความพร้อมนะครับของ ทีมงาน Siamsport นะครับผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านฟุตบอลนะครับอันดับหนึ่งของประเทศโอ้โหแม่งอวยตัวเองชิบหายเลยก็ติดตามกันได้นะเพราะว่าข่าวสารข้อมูลนะครับแม่นยำถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราจะนำเสนอในรูปแบบของความสนุกสนานด้วยพูดง่ายๆว่านอกจากจะได้รับข้อมูลข่าวสารแล้วก็ได้รับความบันเทิงด้วยส่วนแชมป์ในปีนี้ในสายตาของผมนะผมมองว่าน่าจะถึงเวลาที่ทีมชาติบราซิลกลับมาเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าดูจากตัวผู้เล่นรายชื่อผู้เล่นนะครับดูจากฟอร์มการเล่นล่าสุดเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับมีความพร้อมแล้วก็บราซิลเนี่ยเวลาเล่นฟุตบอลโลกมักจะทำได้ดีเสมอครับ